จ้าหลายๆขึ้นไปเรื่อยๆไปแล้วก็ไปเอาไปให้ลูกชายทวดเฮา
ไปแล้ว
แม่น มันดีดอกเด้อเพิ่นจะว่า
สวัสดีครับ วันนี้ก็ ส่งมอบนะครับรุ่น8 ถึง 10 ตันนะครับ เครื่องโบ3,000ระบบเบรกกิฟฟี่นะครับ ก็วันนี้ก็ แขกเยอะเลยครับที่บ้านลูกค้า อยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะครับ โคราช ครับ เป็นกระบะมิเนียมนะครับ ช่วงล่าง110 สโลนิสสันนะครับ ระบบเบรกกิฟฟี่ครับ กระบอกดำเป็นกระบอกดำ4 ตันนะครับก็สีเหล็กรางหน้า6 <coughs> ยาง7หลัง750ครับขอบ16ยาง น่าจะเป็น700ระบบเบรกเป็นกิฟฟี่ครับ ลูกค้าก็ รับรถเลยนะครับ ก็